ออกไปแล้วครับออกแบบนี้ออกแบบนี้ไม่ดีการออกแบบนี้เลยมองไม่ออกมองไม่ออกไปพี่หนึ่งเลย
อ้าวอ้าวอ้าว ไปมองเทพ ไปมองกรุงเทพ ไปมองกรุงเทพ
ไอโยอยู่ผมนะฟิล์มนะวันนี้เราก็อยู่กันที่สนามบีเลสนะครับในรายการ เอ็น จี โอ ครับทางยาวนะครับ ก็
ชี้แจงตัวขี่ทุกคนนะครับ
เป็นตรหกชักห้าครับวันนี้มี
เปิดหน้ายางไม่เกินไฟ center
ทีมแข่งเยอะแยะมากมายนะครับ ที่เข้าทำการแข่งขันนะครับ
ถ้าเปิดหน้ายางเกินไฟ center ผมจับเป็นใบเหลืองหนึ่งใบเลยนะครับใช่ถือว่าเป็นฟาวล์รวมหนึ่งครั้งเลย
ด้านหลังก็เป็นช่างเซมองเทพ แล้วก็นี่ช่างโนะช่างแปม
นะครับน้องๆคนขี่ได้ยินที่ป๊อกชัดเจนนะครับ
ช่างกรหกแปดช็อปนะครับนั่นช่างพัฒนครสวรรค์นะครับ
ถ้าเกินยางเกินไฟ center
ช่างพัดมีหลายคันนะพี่
แล้วนั่นก็ก๊อตด้วยฮะ
นะครับใช่การแข่งขันเนี่ยเราประชุม
ก๊อตก๊อตจิ
ก็จี
ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วพี่ป๊อกถ้ารู้ว่ารับใบเหลืองไปการเดินทะลุไฟไปแล้วหนึ่งรอบ
แล้วก็มีนู่นครับวัยรุ่นป้ายเหลืองซีแคมซิ่งข้างในอีกมากมายครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันว่าจะมันแค่ไหนครับสำหรับวันนี้
แล้วไปออกฟาวอีก
ไป
หมดสิทธิ์เลยนะครับแพ้เลยแพ้เลย
Bullshit, I work and scream until you're louder, work until you're prouder, and fuck all the doubters, they're just fucking downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
มามามา
จัดไปพี่
เอาละคู่นี้ครับ เปิดหน้ายางใหญ่เกินกลวยที่ตั้งไว้นะครับเปิดหน้ายางใหญ่เกินกลวยที่ตั้งไว้นะครับ ตัวนี้เก้าเสรีกุลครับ
อะไรวะเนี่ย
เอาละครับช่างติกระทุ่มแบนครับเปิดยางเรียบร้อย
Track A ครับช่างเซ๊ะมกรุงเทพ และ track B ครับเป็นช่างติดกระทุ่มแบนครับในคู่สุดท้ายของรอบแปดคันครับ ชนะเข้าไปเจอกับโต๊ดวาซาบิ
คู่นี้ใครชนะก็เข้าไป
เอาละ หมอยืนรออยู่คู่นี้ครับ สองต่อ จากที่
สองตัวสามสองตัว เข้าไปสองจุดหนึ่ง
โอ้ย
ไม่น่ามีปัญหา
บางเสเข้าครับ
ยกเลยนะช่างเตะ
น่าเสียดายครับติ
ออกตัวลื่นครับผม
ถือว่าแต่ที่นะไม่เป็นไร ออกไปมันก็หลับแล้วโอ้โหไปช้อนเฉยเลยแรงจัดเจอกับวัยรุ่นมกรุงเทพโอ้โห ถังปาดเอารถเข้าปาเฟิร์ม แข่งต่อจากรุ่นนี้ครับถังปาดเอารถปาเฟิร์มอนุชามุ่งโสภาของมังละ
แรงทั้งคู่ครับฝากเชียร์ด้วยครับ
ใครที่ยังไม่รับเบอร์ในรุ่นถังปาดมารับเบอร์ที่โต๊ะกรรมการณเวลานี้ด้วย ช่างลุงมารับเบอร์ยัง
ระวังท้ายบางไทรเอ้ย
เราจะยินดีกับหมอกล่องด้วยนะจะกลายเป็นพระเอง
ท้ายลูกชิ้นซิ่งก็มาครับ
ช่างเฮงมาดูผลงานอยู่ใช่ไหมฮะอย่างน้อยก็ยังมีคุณอยู่นะ ไปไปไป
มาดูกันครับว่าจะมอกรุงเทพหรืออยุธยาครับ แชมป์พัทยาปะทะอัพคลองสิบสาม
คู่นี้ยังไงครับ และแท็กบีครับ
ท้ายลุงพลจัดไป
ท้ายมองเทพ ผู้ชนะจะไปเจอกับช่างลุงบางไทรครับ ไปรอชิงแล้ว รอบ semi-final คู่สุดท้ายครับสำหรับตลหกหกชักห้า
คู่นี้สมศักดิ์สมศรีครับพี่น้องพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน
ครับ
โต๊ะพระสมีอยุธยา เจอกับ บางแสนมกรุงเทพ เอาละฮะ เอาละฮะผู้ชนะไปเข้าชิงแชมเปี้ยน กับนุกบางไทรชักกอหนึ่งหกแปดครับ พร้อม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 แล้ว
บีเลสครับ
ท้ายมันจะมีของท้ายมกรุงเทพ ออกไปแล้วครับบอกนี้คู่ครับแม่ต่างคนต่างมั่นใจเอาละมาสูสีเหลือเกิ ซ้ายหรือขวาครับวาซาบิมกรุงเทพวาซาบิมกรุงเทพวาซาบิมกรุงเทพเข้า
มกรุงเทพครับมกรุงเทพ
เส้นชัยนะครับนะนะครับนะมกรุงเทพอะฮือ
สูสีจัด
ฮือ เอาละครับท่านผู้ชมครับสมศักดิ์ศรีดีกรีคู่ชิงอันดับหนึ่งครับ ระหว่างแท็กเอยอดทีมจากอยุธยาศรีนครในนามของช่างนุบางไทรช่างกอหนึ่งหกแปดอินเจคชั่นช็อปครับ
และแท็กบี้
แท็กบี้ยอดทีมจากมกรุงเทพแบงคอกยูนิเวอร์ซิตี้ช่างเชฟมกรุงเทพเสียก๊อฟจันทบุรีเสียภูมิพังงา
ฝากเชียร์ด้วยครับ
พร้อมแล้ว อันดับหนึ่งจะเป็นของใครครับพี่น้อง สูสีเหลือเกินตื่นเต้นตื่นเต้น อ้าวโอ้โห เย็ดเป็ดเลย เยี่ยวจะแตกอยู่เลยสัตว์ มาเก่ง
ลุ้นจัด
ปรากฏว่าตอนนี้หนึ่งเหลือง
โดนไปหนึ่งเหลืองครับธนวัฒน์อัดมกรุงเทพ
พลาดไม่ได้อยู่แล้ว
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ความตื่นเต้นโอ้โหมันระทึกใจ นะรถทุกอันดับที่ได้รางวัลตรวจสภาพรถด้วยนะครับ
บริเวณด้านหลังนะครับ ขับรถตรวจสภาพแล้วสี่อันดับนะครับ หนึ่งเหลืองครับตอนนี้
โอ้โห อันดับหนึ่งแชมป์เอ็นโยสนามแรกปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หกสิบหกชักห้าอรอสองวาว แบบ battle ไม่ไม่อย่างนี้ตามกติกาเอาใหม่ไม่มีผล
อย่างนี้ไม่มีผลอ่า ใช่ประชุมแล้ว
ฟาวคู่ครับฟาวคู่วิ่งใหม่ครับ
ฟาวคู่วิ่งใหม่อย่างเดียว แต่ถ้าฟาวเดียวรู้เรื่อง
อย่างลุ้น
มาอย่างนี้ฟาวคู่วิ่งใหม่
ฝากผู้วิ่งใหม่ครับประชุมนักแข่งเรียบร้อย
ตามกติกา รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
โอเค มันตื่นเต้นไง
เสียวมันเสียว
เสียว
ไม่นับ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 มือไม่นับมือ
ไม่นับครับไม่มีผลเลยครับ
ไม่มีผลเลยเหมือนขาวอ่ะเป็นขาวอยู่
ฟาวคู่กี่รอบก็แล้วแต่
บางฟาวอยู่ครั้งหนึ่งอ่า เหมือนเหมือนวิ่งใหม่เลยเหมือนวิ่งใหม่เลย น้ำเงินเจอน้ำเงินเฮ้ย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  นุบางไทรกรหกแปดพบกับบางแสะมกรุงเทพ เสียก๊อฟจันทบุรีเสียกุมบาง เอาละเว้ยเอาละวะ พี่จ๋าพี่จ๋า สมศักดิ์สมศรีครับคู่นี้ ออกไปแล้วครับออกแบบนี้ออกแบบนี้ไม่มีการออกแบบเยอะเลยมองไม่ออกมองไม่ถูกลงไปพี่หนึ่งก็ไม่ออกไปครับระวังมองกรุงเทพมองกรุงเทพบางไทรบางไทรกรุงเทพบางไทรกรุงเทพ
อ้าวอ้าวอ้าว ไทยมองเทพ
ไทย
ไทยมองกรุงเทพ
ไทยมองกรุงเทพเข้า
ไทยมองกรุงเทพ
ไทย อะไรนะ โอเค โอ้โหเอาจนได้ครับ
นี่ก็คือ
รถทั้งสี่คันตรวจสภาพทุกคันนะครับ ยินดีกับบางเซ๊ะมกรุงเทพ